สวัสดีค่ะ พบกับแม่ล่าและน้องไออุ่นในช่องรีวิวของเล่นนะคะ มาพบกับกระดาน Drawing Board นะคะ หรือว่าที่เรียกว่ากระดานแม่เหล็กนะคะ สามารถวาดรูปไหนน้องไออุ่นลองวาดรูปให้พี่ๆดูสิคะ วาดรูปได้นะคะ หรือจะฝึกทักษะการเขียนการปั๊มได้หมดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อมือของเราจะได้แข็งแรงนะคะ น้องไออุ่นลองเขียนเลขหนึ่งสิคะ นี่ สามารถเขียนเลขหนึ่งได้ด้วยนะคะ ไหนๆลองปั๊มสิลูก ลองปั๊มสิคะ อ่า แล้วก็ปั๊มเป็นรูปหัวใจได้ ไหนลองปั๊มรูปสี่เหลี่ยมสิคะ
ทีมไหนคะ
สี่เหลี่ยม ปั๊มเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ แล้วก็จะมีตัวปั๊มให้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีปากกาให้ แล้วก็กระดานสามารถลบได้ไหมคะ น้องไออุ่น
ได้
ลองลบให้พี่ๆดูสิคะนี่
ต้อง ต้องมาเลื่อนตรงนี้
ใช่ค่ะ กระดานสามารถเลื่อนได้ลบได้นะคะ น้องไออุ่นวาดรูปเลยค่ะ ลองวาดรูปสิคะ กระดานนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆกับแผงแม่เหล็กที่เขาจะเป็นตัวปั๊มไว้ที่ปากกาและก็ตัวกระดานนะคะสำหรับการเลื่อนการวาดรูปนะคะ หรือว่าจะเขียนทักษะต่างๆ เขียนตัวกอไก่ขอไข่อะไรก็ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ของเล่นที่เสริมพัฒนาการได้ดีมากเลยค่ะ น้องไออุ่นวาดรูปอะไรคะ
เป็นสาวผู้หญิงค่ะ
รูปผู้หญิงนะคะ วาดรูปพ่อแม่ลูกเหรอคะ
ใช่อันนี้คุณแม่ล่ะ
นี่คุณแม่ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ เด็กเล็กสามารถทำได้ เด็กโตสามารถวาดได้นะคะ ก็คือได้หมดทุกวัยเลยนะ แม่คิดว่านะคะ หรือว่าอ่ะ
เดี๋ยวขอ
เราถ้าเราผิดพลาดเราก็ลบได้นะ กระดานนี้สามารถฝึกทักษะทางการเขียนได้นะคะ เช่นแม่ล่าจะเขียนตัวกอไก่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ แล้วก็ให้น้องไออุ่นลากเส้นนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือได้นะคะ ฝึกการลากเส้นกล้ามเนื้อมือ แล้วก็ฝึกทักษะได้หลายๆอย่างเลยค่ะ ดูค่ะเก่งมากค่ะลูก ตบมือให้เป็นรางวัลของน้องไออุ่นคนเก่งนะคะ ไหนลองปั๊มรูปหัวใจเข้าไปข้างกอไก่สิคะ นี่ โอเค เก่งมากค่ะ ก็คือโดยรวมๆนะคะ กระดานนี้ฝึกทักษะทางด้านกล้ามเนื้อมือได้การเขียนได้นะคะ ก็จบไปกับการรีวิวกระดาน ก็เรียกว่าไวท์บอร์ดก็ได้นะคะ ฝึกการรีวิวกระดานได้เลยค่ะ
เขาแปะมือ เวลาแปะ
เราก็จะมาให้น้องไออุ่นได้วาดรูปตามจินตนาการของเขานะคะ น้องไออุ่นวาดรูปเลยค่ะ พ่อแม่ลูกหรือว่าอะไรก็ได้ตามจินตนาการของหนูนะคะ นี่สามารถปั๊มได้ด้วย ถ้าไหนที่วาดไม่สวยเราก็สามารถลบได้นะคะ โดยกระดานอันนี้เลย ปุ่มลบอยู่ตรงไหนคะน้องไออู ลองทำให้พี่ๆดูสิคะ สามารถลบได้วาดรูปตามจินตนาการของเราเนาะ เก่งมากค่ะ ลองลบให้พี่ๆดูอีกสักรอบนึงนะคะ อ่าวาดแล้วลบให้พี่ๆดูอีกสักรอบนึงนะคะสำหรับกระดานตัวนี้ ลบเลยค่ะ หนูวาดรูปอะไรคะเนี่ย
อืม วาดรูป น่าดีใจ
น่าดีใจนะคะ นี่ก็เป็นหน้าดีใจเป็นจินตนาการของน้องเขานะคะ แล้วก็สามารถวาดได้ตามจินตนาการเลย
สวย
อ่ะเดี๋ยวจับกล้องให้ดู นี่ไง รูปหน้าดีใจนะคะ แต่คุณคุณแม่ว่าควรจะเติมปากตรงนี้ไปอีกนิดนึง อ่า นี่ค่ะ เติมลูกตาเข้าไป อ่ะเป็นหน้าดีใจแล้วค่ะ นี่ก็คือจินตนาการของเขานะคะ เด็กที่แบบอายุแค่ ประมาณปอนุบาลสองนะคะ เป็นหน้าน้องไออุ่นของเราก็คือเขาจะเข้าอนุบาลสองแล้ว จินตนาการของเขาก็คือของเด็กเขาเราก็จะไม่ห้ามนะคะ เขาจะทำอะไรก็ให้ปล่อยไปตามจินตนาการของเขานะคะ เพื่อฝึกทักษะของเขาด้วย ความสามารถนะคะ อันนี้น้องไออุ่นวาดรูปอะไรคะ
อืมน่ากลัวค่ะ
หน้าโกรธนะคะ อ่าเดี๋ยวฉายให้พี่ๆดูหน่อยซิหน้าโกรธ หน้าโกรธนะคะ โอเคค่ะ ก็จบการรีวิวของเราไปที่จบการรีวิวกระดานของเรานะคะ ฝากสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ